เออเขาเฉยไปขายของดีกว่า
อะไรคะ
เอาข้าวผัดกุ้งหนึ่งจาน
ไม่มีอ่ะ
ไปเซเว่นมาเออแล้วก็พาไปเดินเล่นมาด้วยใช่ไหม
มีอะไรบ้างคะ มีน้ำไหมคะ
คอ
เดินเล่นแป๊บเดียวหนูก็หลับเลย
โอ้มี มีหนู เอาผัดหนู ผัดหนู
เซเว่นของกินเยอะแยะเลย
เอาแกงได้ไหมคะแกงหนูได้ไหมคะ
เออ อร่อยไหม
เดี๋ยวก็จะ
อร่อยไหมมือ
หมูแกงหนูได้ไหมคะ
เนี่ยค่ะ
อ๋อ แกงหนู แกงหนูหนึ่งตัว
ไปเลี้ยง มีอันนี้ด้วยค่ะ
โอ้ยนั่นลูกอมเหรอคะ กินข้าวเสร็จเดี๋ยวลูกอมนะคะ
ไปเที่ยวอีกไหม
แยมไอ้ไอ้ไอ้ปลากระป๋องนี่แม่ยังไม่ได้ไม่ได้นั่นมา
ไปเที่ยวอีกไหมคะ ฮะ แม่พาไปเดินเล่นอีกไหมลูก
เอา
ชอบไหม
อยู่ไหนอะ
เดินเล่นเลยเนาะ
เอ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย
สนุกเปล่า
ลงตูดแม่
ชอบเปล่า
อ่ะน้ำนี่อ่ะ
ชอบเดินเล่นไหม
เอาน้ำนี่อ่ะ
พอถ่ายกล้องแล้วมันมองไม่เห็นหน้าแม่เหรอ ฮะ หันหน้าอ่ะจ๊ะเอ นี่แม่อยู่เนี่ย
นี่กิน อ่ะกินแครอท
แม่อยู่เนี่ย เอาพาหนูไปเดินเล่นมานะ
ไม่เอา
ชอบเปล่า
คุณหนูเอาผักไหมนี่ถั่วถั่ว
หนูอยากไปเดินเล่นอีกไหม
คุณหนูชอบกินถั่วลันเตาไม่ใช่เหรอ เอาถั่ว
ไม่ได้ด้วย
ถั่วถั่ว ไม่เอาอะไรก็ไม่เอา